สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูฟ้านะคะ วันนี้ครูฟ้ามีนิทานมาอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ เป็นนิทานส่งเสริมคุณธรรมสำหรับเด็กและเยาวชนนะคะ เรื่องรักษาสัจจะโดยคหบดีชาวนา ใบเตยเป็นหนูน้อยขี้สงสัยคอยตั้งคำถามในแทบทุกเรื่องอยู่เป็นประจำ ทุกๆวันคุณพ่อของน้องใบเตยจะไปรับที่โรงเรียนและขับรถกลับบ้านพร้อมกันเสมอ ขณะที่รถขับผ่านสวนสาธารณะน้องใบเตยได้เหลือบไปเห็นเด็กกลุ่มหนึ่งทำอะไรบางอย่างกับต้นไม้อยู่ จึงขอให้คุณพ่อจอดรถเพื่อหยุดดู น้องใบเตยเห็นเด็ก3คนกำลังทำอะไรบางอย่างกับต้นไม้ คนหนึ่งกำลังเตะต้นไม้ อีกคนกำลังปาหินใส่ต้นไม้ อีกคนกำลังเขย่าต้นไม้ น้องใบเตยจึงพูดกับคุณพ่อว่า เด็กพวกนี้ต้องทำอะไรกำลังตัดไม้ทำลายป่าแน่ๆเลย คุณครูบอกว่าคนตัดต้นไม้ทำลายป่าเป็นคนไม่ดี คุณพ่อก็ยิ้ม แล้วน้องใบเตยได้พูดขึ้นมาอีกว่า เอ๊ะ หรือเด็กพวกนี้กำลังแกล้งลูกนกที่อยู่ในรังต้นไม้ คุณพ่อก็ยังคงยิ้ม น้องใบเตยได้เอะใจขึ้นมาอีก เอ๊ะ หรือว่าเด็กพวกนี้จะ คุณพ่อเอามือจุ๊ๆปากและบอกว่าเราเดินไปดูกันเถอะลูก พ่อได้จูงมือน้องใบเตยขี้สงสัยเข้าไปหาเด็กกลุ่มนั้น ปรากฏว่าพอเข้าไปถึงกลายเป็นว่าเด็กกลุ่มนั้นกำลังเขย่าต้นไม้ปาก้อนหินเพื่อให้ลูกบอลที่พวกเขาบังเอิญเตะขึ้นไปติดบนต้นไม้หล่นลงมาเท่านั้นเอง คุณพ่อจึงลูบหัวน้องใบเตยแล้วบอกกับน้องใบเตยว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่าพึงถึงซึ่งการสันนิษฐานโดยส่วนเดียวว่าข้าพเจ้ามีความเชื่ออย่างนี้ ข้าพเจ้ามีความชอบใจอย่างนี้ ข้าพเจ้ามีเรื่องที่ฟังตามๆกันมาอย่างนี้ ข้าพเจ้ามีความติตรึกไปตามเหตุผลที่แวดล้อมอย่างนี้ ข้าพเจ้ามีข้อยุติที่ทนได้ต่อการเพ่งพินิจด้วยความคิดด้วยความเห็นอย่างนี้ ขอให้คิดว่าอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริง สิ่งอื่นเปล่า เพียงเท่านี้ก็เชื่อว่าบุคคลนั้นตามรักษาไว้ซึ่งความจริง เมื่อน้องใบเตยเข้าใจคุณพ่อจึงเดินไปหยิบไม้แล้วเข้าไปเก็บลูกบอลให้กับเด็กกลุ่มนั้น จากนั้นจึงเดินทางกลับบ้านกับน้องใบเตยอย่างสุขใจ ก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ แล้วเด็กๆล่ะคะ เป็นเด็กขี้สงสัยเหมือนน้องใบเตยหรือเปล่า แต่ถ้าเด็กๆสงสัยก็สามารถถามคุณพ่อคุณแม่ เวลาที่เด็กๆนั่งรถเที่ยวหรือไปโรงเรียนได้นะคะ แต่ถ้าเด็กๆอยู่โรงเรียน สงสัยอะไรในเรื่องของการเรียน เด็กๆก็สามารถถามคุณครูได้นะคะ วันนี้ครูฟ้าขอจบเพียงเท่านี้นะคะ